สวัสดีค่ะ เดียนะคะกายภาพบำบัดสุชาดาพนมเรืองศักดิ์จาก Doctor Story ค่ะ ตอนนี้เดียอยู่ที่โรงพยาบาล บี บี เอช นะคะ สุขุมวิท สามสิบเก้า ใกล้กับรถไฟฟ้า บี ที เอส พร้อมพงษ์ค่ะ วันนี้เดียก็จะมาทำการสาธิตการรักษาโดย Electrotherapy ในผู้ป่วยที่มีภาวะ Office Syndrome ค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราทำการรักษา Office Syndrome บริเวณคอบ่าไหล่ไป วันนี้เราจะมารักษาในผู้ป่วยที่มีภาวะ Office Syndrome บริเวณหลังล่างหรือ Low Back Pain เรามาเริ่มการรักษากันเลยค่ะ ในการทำนะคะ เราก็จะทำให้ cover area บริเวณหลังล่างให้หมดนะคะ เพื่อในการที่จะทำการคลายกล้ามเนื้อ การคลายกล้ามเนื้อ เพิ่มการไหลเวียนของเลือด แล้วก็ในการหดตัวของกล้ามเนื้อจะสามารถหดตัวได้ดีขึ้น นอกจากนี้เมื่อมีการคลายกล้ามเนื้อนะคะ มันก็จะลดการตึงหลังบริเวณกระดูกสันหลังด้วย ถ้าสมมติว่าปล่อยเป็นระยะเวลานานๆ ก็อาจจะทำให้กล้ามเนื้อดึงกระดูกสันหลังให้บิด หรือทำให้กระดูกสันหลังคดได้ค่ะตอนนี้เราก็ทำการรักษาเสร็จแล้วนะคะ หลังการทำเนี่ยก็จะคือรู้สึกอุ่นๆ สบายๆ ผ่อนคลาย สำหรับใครนะคะที่ตอนนี้มีการปวดหลังล่างอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในระยะแรกๆ หรือปวดเรื้อรังมาเป็นระยะเวลานานแล้ว สามารถเข้ามาปรึกษาและรับบริการได้ที่ช่องทางด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกับทีมงานพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ